สวัสดีค่ะ你好อ่า今天带文静的妹妹吃面条มาดูกันนะคะ พาคนจีนมากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> จะเป็นยังไงบ้าง
หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ ก็พามาต่อร้านกาแฟนะคะ แถวบ้านนั่นเองร้านกับป้าก็จะตกแต่งเปลี่ยนร้านตามเทศกาลไปเรื่อยๆนะคะ
อร่อยไหม อืม อร่อยค่ะนะ เป็นเออเป็นคนจีนนะเหวินจิ้งอืมไต้เหวินจิ้งกินอะไร ขนมจีน汉语怎么讲ขนมจีนชื่อจงกัวเตอขนมจีนไง ขนม
是甜点
อ่าจีนอ่าชื่อจงกัว
中国甜点
เนี่ยขนมขนมจีน ไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋อ好吃吗
เย็นพากินขนมจีน ตอนค่ำพากินส้มตำ <laughs> ขนมจีนเหมือนกันเห็นไหมอ่าว้าตำสามเหม็นคือกระถิน แล้วก็สตอ แล้วก็ชะอม แล้วก็อ่าตำหลวงพระบาง แล้วก็กล้วยเอกตกเอเตยุเกะตันตันมาจ้ามาสี่คนกินไปสิบอย่างนะเก้าอย่างสิบอย่างต้อนรับเหวินจิ้งอ่าวันหญิงนี้หลายไทกัว
ชื่อร้านอะไรวะเนี่ย
ไม่ทราบ
มะละกออะไรอย่างนี้นะ
อืมฮึว้าโอ้ทองชอบเออทองชอบเออเหวินจิ้งอ่ะกับวอผู้สีฮวนทองอ่ะน่ะนะ带他一起睡觉吗เอ๊ทอง很好耶他乖乖你啦哦นี่โอ้หมดแล้วรออาหารมาถ่ายหน่อยถ่ายถ่ายถ่ายได้ไหมอัง ไม่ทันไม่ได้
เออใช่
<laughs> มาร้านกาแฟค่ะ ทำมันโตจื้อเต้าเตอไม่เอาหวานเวินเวินเวินอีเสียอืมไม่ต้องเอาอ่ะอืมเห็นไหมเห็นไหมเออ แล้วก็ของพี่จักชายเย็น <laughs> เออเออไหนสาทุกวันเลย อืมอเมริกาโน่นะชีกวนตื่นมาเออไม่หวานแบบพี่จองอ่ะ <laughs> ไปนี่นะคะว่าเช้านี้ก็พาบุตรจี้มากินกาแฟร้านน้องเทนนั่นเองอ่าพ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยอเมริกาโน่ไม่หวานพี่เจีย
แถมนี้ด้วย
อ๋อได้ไปอ่ะไหนอ๋อไหนอ่าพิกัดนะคะ ตลาดบ้านซ่องค่ะ ติดกับร้านปรุงทองดีนะคะ ไม่เหมยเซียนค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการ cupping
คัตติ้งเหรอ
ใช่ เอาไว้ดูคุณภาพของกาแฟ
นี่ เรื่องกาแฟขมแต่ว่าทำไมดีไม่รู้คือ
ลาเต้
ทำ
อะไร
อาร์ต
ทำไม่เป็นเนี่ยยังไม่
ทำไมไม่สั่งลาเต้อาร์ตโอเคได้เหมือนกันนะ
อ่าทำไมเดี๋ยวมิงเทียนลาเต้อาร์ตค่ะเพียวเลี่ยงนะ
โอเค
อ่ะอ่ะมิงเทียน
ส่งให้นะ
เออ
ทำช้าๆนะ
อ่าพรุ่งนี้ทำช้าๆนะอย่าอ่าอืม
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแก้ว แล้วก็ที่ทำความสะอาด
อ่า
แล้วก็ช้อนสองอัน ช้อนตักซุปนี่แหละ
เออต้องรอเวลานะคะ
มีช้อนจากมิลาน
นะอันนี้กี่แล้วอ่ะสองอีกสองต้องเป็นสี่เนาะต้องจับเวลานะคะให้ได้สี่นาที
ให้มันเกิดการสกัดนะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะเริ่มมีแก๊สออกมา
อืมเราถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีไหมอืมเม็ดกาแฟ
การครับดูว่ามีอะไรที่แย่ในนี้ไหมอะไร defect อะไรครับ แล้วก็ที่เขาเขียนโน้ตโน้ตอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็มาจากการชิมแบบนี้แหละ
อืมสาระน่ารู้ช่วงกาแฟนะคะเดี๋ยว
แล้วคนที่ชิมได้ก็ต้องมีไลเซอร์ครับ ต้องไปเรียนสถาบัน
อ๋อ
เอส ซีเอ
หน้ากาแฟ เพราะว่ากาแฟเนี่ยน้ำมันอยู่ข้างล่างแล้วก็มันมีตะกอนอยู่ข้างล่าง แต่ข้างบนเนี่ยเราต้องชิม ถ้าเราไม่เปิดหน้า เราก็ต้องกินพวกกากกาแฟนี้ไปด้วย
อืม
โอเค หน้ากาแฟนี่เปิดกี่ครั้งก็ได้ครับ แต่ต้องดันไปทางเดียว
อืมว่ะ
แล้วก็ดมหลังช้อนว่าได้กลิ่นอะไร ก็จะเริ่มได้กลิ่นออกถั่วๆได้ครับ
เอา พี่ขอดม วันนี้พาเหวินจิ้งนะ มาเจอคุณครูที่โรงเรียน ไม่อันนี้บอกพายชื่อผินแต่อ่ะเคยอีอ่าไม่ไม่อ่า นั่นละค่ะวันนี้มาเจอโรงคิดถึงมากๆเลยเห็นไหมอืม ไหนอ่ะ มาแล้วเจอน้องจูนกวางเหวินจิ้งอุ้ยนี่ฮะ โว้มาโรงเรียนเวียงสะนะจ๊ะ ชิอ่าเจ็ดปีแล้วที่ไม่ได้มาโรงเรียนเปลี่ยนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาเจอคุณครูคอมพีทแล้ว สองปีก็ดีว่าเจ็ดปีไม่ได้กลับมา
哦，校长，
อ่า
好年轻啊！
ผอ ยังวัยรุ่นยังวัยรุ่นยังเป็นวัยรุ่นอยู่
校长คุยโทรศัพท์
เนื่องจากคุยโทรศัพท์อยู่ผอ
เชี่ยวชาญ ไม่รู้ดิ ไม่รู้แน่เลย
ครูแดงแล้วก็เหวินจิ้งได้เจอกันดีใจร้องไห้น้ำตาแตกเลยเหวินจิ้ง ใช่ มาค่ะมามากิน เค เอฟ ซี แล้วเวียงสะนั่นเองอู้หาคืออ้ายอู้ หาชื่อว่า เออเอาจริงๆนะนี่คนจีนแต่นี่คนไทยขาวกว่าคนจีนอีกนะปลายปลายอ่ะ
问中啊，而且他说的是中国话，他说好吃吗？我说
เออนี่ไงแล้วคือขาวกว่าคนจีนอีกนะเธอ
对啊，你看我刚刚和他比，他比我白。
อื ม
但是我喜欢
什么？
嗯，那个带
ดำดำน้ำอ่ะ
那个潜水。
เออ潜水是吧？
อืม
อ๋อ
เอ็นดูมากเลยกิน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 กวางกินข้าวยังเนี่ย
对啊，我跟你说我在
กิน ไก่ทอดไปนิดนึงเนาะเหนียวว่าเราเรา
มาโรงเรียน ฮัลโหล หนีห่าวเร็วหนีห่าว หนีห่าว
那哭起来了。
น่าเราซื้ออ่ะ อ้าวนับหนึ่งถึงสิบให้คุณครูฟังหน่อยเร็วอ้าว เออ ว้า ซื้อ ซื้ออะไรต่อเร็ว ว้า ซื้อ
星期日หรือว่า星期天
อ่าก็ได้ บ๊ายบาย อ่าพาเหวินจิ้นมากินอาหารเย็นข้าวไข่เจียวแกงส้มแล้วก็ผัดซีอิ๊วนี่ อ่าโรตีป้าหนอมบ้านซ่อง好吃吗หวานเนาะอาหารไทยก็จะหวานแบบนี้แหละ <laughs> อะไรก็ออกหวานไปหมดเลยนะจ๊ะ今天早餐带文静早餐来เออคือป้าเอิบค่ะข้าวราดแกงบ้านซ่อง ว้า จ้าอุ้ยพัดลม พาเหวินจิ้นมากินสริมจ้า ขนมคุณยาย ซาริมขนมคุณยาย อืม准备回曼谷了，文静妹妹，但是泰国菜อุ้ย อาหารไทยจ้าอารันก็อ้วนเพียวเลี่ยงอันนี้อ่ะอืมใช่แบบว่าปุกขั้นขั้นปุเต้า眼睛啊 <laughs> โอเค我们先吃อืมส่งเหวินจิ้งเลยบายบายอุ้ยม่านกู อืมโอ้
开三轮车，
ซานหลุนเจอ
三轮车。
ซานหลุนเจอ บายบายอืมส่งเหวินจิ้นหุยม่านกูบายหัวเชอด้วยรถไฟนะคะ
对，坐火车。
โจหัวเชอจ้ะโอเคนะโอ้ ไปก่อนนะ มาส่งเหวินจิ้นกับเมืองจีนโอ้ไอ้นี่
เบอร์สิบเจ็ดนะ
慢慢到曼谷有什么问题告诉我โอเคบายบาย一路平安。
Love you.